สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับวันนี้หมารวยครับ แม่ตุ้ยนะครับแม่เก๋พากันมาขอเลขจาก ภูมิต้นโพนะครับ ใหญ่นะผู้ เคยให้โชคลาภอยู่ประจำเนาะ หลายท่านหลายคนก็ได้นำเพิ่นประจำเนาะ แม่เก๋เฮามีความสามารถนะครับเพิ่น มี องค์เพิ่นนะครับ สามารถขอได้เนาะ กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ มื้อนี้แม่เก๋มาขอนะครับ จะเป็นตัวใดเฮาลองไปเบิ่ง กันว่าแม่เก๋เพิ่นจะได้ตัวใดนะครับ มื้อนี้มาขอโชคขอลาภนะครับ กับแม่เก๋เนาะแม่เก๋กำลังทำพิธีขอ จากภูมิเจ้าที่เทวดาภูมิต้นไม้เทวดาเพิ่นเนาะ เอานะครับ แม่เก๋เรามีองค์เราสามารถสวดขอได้เด้อนะครับ
แม่นางไม้ใส่ชุดสีชมพู
โอ้แม่นางไม้วะ แม่นางลูกหลานขอโชคขอลาภไปเด้อ
835
สาธุ
เฮ้ย ไอ้835ให้ดูไว้ให้ดูไว้ด้วยสาธุ เฮ้ย835เราใส่ชุดสีชมพู
เป็นแม่นางไม้บ่ นี่ได้ไหมกันได้ไหม
งามงาม
งามบ่
เป็นให้835เป็นเลขไทย
เลขไทยเล่นบ่
มันขึ้นแบบนี้ไหม มันลอยมาไหมมันขึ้นแบบนี้ไหม แล้วมันก็เป็นแบบนี้ไหม แล้วมันก็เขียนแบบนี้
เดี๋ยวไป
เลข 5
เดี๋ยวแม่เก๋ไปเขียนเบิ่งให้อยู่นั่นเนาะ อยู่วัดบ้านเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายทีหนึ่งเด้อนะครับ แม่เก๋มาขอภูมิต้นโพธิ์ใหญ่เนาะ สถานที่แห่งนี้นะครับ เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ หมอรวยเคยมาแต่น้อยๆ นะครับ มันคือหัวพญานาคเลยครับ
หัวพญานาค
เนาะ คือเนาะ คือนะครับ นะครับ นะ ครั้งแรกเนาะแม่เก๋เนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรกที่ขอต้นโพธิ์
ที่บ่เคยขอต้นโพธิ์จักเทื่อ
เก๋ขอแต่แม่ตะเคียน
แต่เพิ่นก็เป็น
นางไม้
เป็นนางไม้ เป็นแม่นางไม้เนาะ ใส่ชุดสีชมพูบ่ เพิ่น
ผู้อ่อน
ผู้อ่อน เพิ่นยิ้มบ่ ยิ้มเนาะ มีเมตตาเนาะ เมตตาเฮาอยู่เนาะ 835 ลองมาเด้อพี่น้องเอฟซีเนาะ ถือว่าชัดเจนเนาะ สำหรับมาขอต้นโพธิ์ครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
ภูมิเทวดาต้นโพธิ์เพิ่น เพิ่นก็มีเมตตาแบ่งปันมา เลขสามตัวเลยงวดนี้ เอาไปเบิ่งแม่เก๋เพิ่นพ้อแบบใด ตัวแบบใดก็แม่เก๋เขียนให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านแม่เก๋เพิ่นละ ไปกันครับ สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะ นะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านไปขอภูมิเนาะ
ภูมิ
กกโพธิ์ใหญ่
ต้นโพธิ์ใหญ่จ้ะ
สถานที่นี่ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์เนาะ
จ้ะ
ได้ยินเพิ่นว่าอะไรก่อน ผู้เพิ่นบอกเจ้า
บอกเพิ่นว่าของแท้ ขอเบิ่งคลิป บอกเลยว่า
ก็เห็นคลิปเขาเจ้าไปขอ
เห็นคลิปเขาเจ้าไปขอ วันนี้เก๋ได้ถามว่า
แม่ศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่
แม่ศักดิ์สิทธิ์อีหลี อีหลีบ่พ่อ อีหลีบ่แม่ โอ้ย คักคักคัก แม่ย่าบอก โอ้ ของแท้ ของแท้ แม่นอีหลีล่ะ เวลาไปเลี้ยงควายนี่ เพิ่นว่าแม่น เจอทุกคน เพิ่นว่า ตอนไปเลี้ยงควายน้อยๆ ว่า
ตอนน้อยๆ ติ
เออ
มื้อนี้แม่เก๋ไปขอเพิ่นเห็นเป็นจังได๋
เห็นเป็นแม่นางไม้
แม่นางไม้
ผมใส่ไอ้ชุดสีชมพู
สีชมพูสบายบ่
ชมพูอ่อน
โอ้ ไทยเหรอ ชุดไทย แม่นบ่
ชมพู
ชุดไทย
ไม่ ชมพูแบบไม่ใช่ชุดไทย ชมพูแบบ แบบ
ชาวบ้าน
ซิ่น เออ ชาวบ้าน ชาวบ้าน เออ
ชาวบ้านหรือแบบในวัง
แบบโบราณโบราณนั่นบ่
ผ้าซิ่น ผ้าถุงโบราณ โบราณ
โอ้ เสื้อแขนยาวบ่
โบราณ
ยาวที่แบบผู้หญิงชุดดำ แต่ว่าอันนั้นแบบชุดแบบนั้นล่ะ
อ๋อ ชุดแขนยาว แต่ว่าขาว ขาวชมพู
แต่ว่ามีกระดุมอยู่หน้า
ก็จะเป็นแบบชุดไทยแขนยาว
แบบ
แต่ว่าเป็นแบบ บ่ถือว่าไทยกับสไบเนาะ
น่ะ
แม่นบ่
เป็นบ้านๆ ซิ่นมีตีนไหม
อ๋อ ชุดแบบบ้านๆ แบบโบราณ
ตีนแบบมีซิ่น
แบบอัน
บ้านนี้ขอเพิ่นเห็น ปรากฏเห็นเพิ่นเห็นเลขลอยมาบ่จั่งใด
จ้ะ ลอยขึ้น ขอลอย เลขลอยขึ้น
ลอยขึ้นมาเลย 358 แม่เก๋เห็น
เห็นเลขตัวแรกเป็นเลข 3 เลข 3 ไทย แล้วก็เลข 5 ลอยมา แล้วก็ 8 ตาม
แต่ตาม
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้เว้าบ่ เห็นซื่อ
บ่ได้เว้า บ่ได้เว้า แค่เห็นเพิ่นยิ้มแล้วเลขก็ลอยขึ้น
นะครับ หมอรวยกับตัดให้ 35 58 แล้วก็ 38 เนาะ แม่เก๋ว่าลองเบิ่งทั้งไทยทั้งลาวแล้วเด้อ เพิ่นว่า แม่เก๋ว่าเนาะ
จ้ะ
สำหรับในทางของแม่เก๋เนาะ แม่เก๋เคยขอแบบนี้อยู่บ่
แต่ขอเป็นแม่ตะเคียน
ส่วนใหญ่เป็นแม่ตะเคียนเนาะ ส่วนใหญ่ทางกรุงเทพฯนี่แม่นซะนาย แม่นบ่ แม่เก๋เคยเว้าฟังอยู่เนาะ
จ้ะ
แม่นทางกรุงเทพฯทางมีแม่ตะเคียนนี่ โอ้ย ม่วนนักแลเห็นบ่
ม่วน ถ้าเก๋รู้จักกับหมอรวย
สมัยนั้นเด้
ตอนนั้นน่ะ โอ้ เก๋รวย
รวย
ถ้าไปคือเอฟซี เก๋หัวเต้าหู้ว่ามันได้เงิน
โอ้
โอเค เพราะตอนนั้นเก๋ได้แค่เอ็มร้อย
กาแฟ
แล้วก็เอ็มร้อย แล้วก็ไอ้โอวัลติน
น้ำแดง
น้ำแดง นม ว่าถ้าเก๋พอตอน พอหมอรวยตอนนั้นเก๋รวย
รวยเลยนะ
สนุกเอา
คำว่ารวย
ใส่คำว่ารวยเลย
รวย
เพราะทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ใช่ รวย เก๋รวย ใส่คำว่ารวยเลย ถ้าพ่อหมอรวยตอนนั้น แล้วก็เอฟซี
เอาฉันเฮาเหมารถทัวร์ไปเลยเฮา
โอ้ย
กรุงเทพฯ
ว่าโทรเก็บไปว่าได้ มันเจ็บเป็นโรควินรถ
โอ้ เมารถ
เอาแถวบ้านเฮาก็สิได้คือกันนะ
บ่ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็คนใหม่ๆนี่ก็ไม่เกไปนำกัน ตลอดตลอด
รู้จักกันใหม่ๆ เพิ่นพาไป
หานำแม่ตะเคียนเลย
มันบ่ได้ เพราะว่า
มันคือบ่แม่นคืออยู่
เพราะว่าบ่มี
คนไหว้ มีคนเลี้ยง
บ่มีคนไหว้ บ่มีคนไหว้ มันต้องมีคนไหว้แล้วเขาไปไหว้
แล้วเขา ได้บุญหลายๆ เพิ่นได้บุญหลายๆ
มีผ้าแดงผูกเต็มต้น เต็มต้นแล้วมันน่ะ อันนั้นคือคนไหว้
ส่วนใหญ่จะแม่น ต้นจะศักดิ์สิทธิ์ พลังมันหลาย
โอ้ย ไปปั๊บนี่คนห่อกัน พอได้มาก็สิแชร์กันว่าได้โตใด เพราะว่ามันจะสิบ่ได้คือกัน
แต่ละคน
ตัวนั้นเขาได้ตัวนี้ ตัวนี้ เขาก็บอกเขาได้ตัวนี้ พอเขามาเขาก็สิเว้า แล้วก็เว้า เว้า เขาก็ซื้อ พอเขาถืกนำเขาก็ได้เอ็มร้อย น้ำแดง นม มันไม่ใช่แบบนี้ ไม่เหมือนเอฟซีหมอรวย โอ้ย ถ้าเป็นตอนนั้นนะเก๋รวย
รวยเลยเด้อ
มันก็ซุมื้อ
ยินข่าวว่าสามตัวแตกดูแล้วเนาะ แต่ว่าทางเฮานี่ไปขอแม่ตะเคียนลองมาแล้วบ่
บ่มี
หรือพี่น้องผู้ใดมีแม่ตะเคียนใกล้ๆเขตอำเภอห้วยเม็ก ใกล้ๆนี่ให้แม่นๆเพิ่นแห้งๆนี่ ไล่บอกอะไรเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าใส่ไกลเนี่ยไปบ่ได้ไม่เกี่ยวเมารถ
สมัยนั้นรวยใช้คำว่ารวย
เพราะว่า ส้นห้วยเม็กส้นเรานี่หาแลนมาเลยเมื่อกี้ มื้อนึงส่วนแม่แก้วขึ้นหลังภูไปเฮาขึ้นหลังภูพานต้นบางใหญ่นะแม่ตะเคียนขอต้นสดเลยซั่นน่ะ ก็ส่วนแม่เก๋อยู่
อย่าเอิ้นว่าต้นสด ยืนท่านยืน
อ๋อท่านยืนวะเออ
ต้นยืนยืน
ต้นยืนเนาะ
ถ้านอนแปลว่าถูกโค่นตายแล้ว
โอ้เพิ่นนั่น
ต้นตาย
ต้นสังขารเพิ่น โรยลาแล้วแต่ว่าเพิ่น
ถ้า
ดวงจิตเพิ่นยังอยู่
ถ้าต้นเป็นเขาเอิ้นท่านยืนต้นยืน
ท่านยืน เอาก็ตามนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ช่วยเจหนึ่งเด้อนะครับ ในเก๋ขอพุ่มต้นโพใหญ่เด้อนะครับบ่เคยขอเทียดอก
บ่
ครั้งแรกครั้งแรกเลย
ค่ะ
นะครับเพิ่นว่าเพิ่นมีความจำเป็น
จ้ะ
เพิ่นจะไปผูกแขน จะไปผูกแขน
ผูกแขนหลาน
หลานที่แต่งงานเนาะ
ค่ะงานแต่ง
เออเพิ่นว่าโอ้ยได้สิมีเงินผูกแขนหลานเนาะซั่นเนาะแต่ปกติเพิ่นบ่ค่อยส่วนเลยวันนี้เพิ่นส่วนเลย
โอ้
ให้มา
ผูกแขน
อยากมีเงินผูกแขนหลาน อยากได้เงินผูกแขนหลานเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยไปขอเลขไทยให้พี่น้อง FC มันกันนะหรือเลขลาวก่อนก็ได้เนาะก็เป็น358เด้อนะครับรอบเบิ่งในงวดนี้เนาะเพื่อมักนำเมื่อกี้เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นสมัยยุ่งเทียนห้อยว่าสนุกนักแลเออสนุกเนาะ
รวย
กินน้ำแดงกินดอกเหลียงกันนะ
โอ้ยแกได้แกต้องเอาไปตั้งไว้กินได้หลายแกก็ต้องหอบขึ้นไปตั้งไว้ในห้องใส่ตู้เย็นไว้ให้คำผ้า
แม่นสมัยนี้รวยเพิ่นว่า
รวยเพราะว่าเพิ่นได้ตลอดนะ
มันแม่นตะกี้เนาะ
เพิ่นว่าช่วงมีลูกคักๆเพิ่นว่าช่วงมีลูก
โอ้ยช่วงไอ้
ท้องบอล
ม้านอ่ะม้านไปหางมวน
ดีค่ะ
เข้าว่าจะนายติ
ทั้งซื้อเที่ยเดียวถือทั้งล่างทั้งบนอ่ะ แบบบนล่างอ่ะ
ทำไมนั่นน่ะ
ไปพาคนพาไปก็มวนเขาก็มวน
เจ้าถึกเนาะเจ้าก็มัน
เขาก็มวน
ครับ
แล้วเขารับกินเองอ่ะ เขาสิบอกมันช่วงนั้นมันแห้งว่ามันเข่าไม่มันมี มันบ่ทันได้มีไอ้เขาเอิ้นอีหยังมันมีแต่พลังมันบ่ทันได้มันมาแต่ดิด มาแต่ดิดเดชมันบ่ทันได้มีตอนนั้นบ่ทันได้รับขันอ่ะ ตอนนั้นบ่ทันได้รับขันให้มันคุมแล้วเขาคุมบ่ได้ว่ะพอเราเขามาพอมาเต็มมาแล้วเราเฮาสิฮู้ว่าถ้ารวมเขารับเลขเราก็ส่งต่อเจ้าใหญ่ว่าเราพอเฮาไปจับนี่เฮาสิฮู้ว่า งวดนี้บ่มีผู้ใดถืกนำนะ
โอ้
เขาก็กิน
เจ้า โอ้ เจ้ารับเอาเองเลย
เขาก็สิกิน
เจ้ารับเองเลยช่วงนั้น ปานนั้นน่ะ
โอ้ เขาได้เทื่อละ 4-5 หมื่น
เจ้ามั่นใจเลยนะ
เขามั่น
เจ้าน่ะมั่นใจเลย
เก็บเบ้าเลยว่า นี่บ่มี ไอ้
พ่อยนี่บ่มีผู้ถืก
บ่มีผู้ใดถืก เขาเอาเลย
เพราะฉะนั้นมันเต็ม
เออ มันมาแบบดี แบบมาใหม่ๆ เพราะนี่มีขันครูบ่ทันไหน
เพราะมีขันครูเขาเลยควบคุมได้
เออ บุ้ย เขาจับปั๊บ ได้เขารับกิน แล้วพอจับว่า พองวดใดเขารับมาแล้วเขาก็สิ เขาบอกว่า เขาถามว่า
เดาได้บ่
เขาสิมาถามเขาว่าถืก
รับได้บ่
ถืกบ่ หลายบ่ เขาบอก พอเขาบอกว่าถืกหน่อย
เขาก็รับ
ก็หน่อยอีหลี 20 บาท เขาก็เอา
เขาก็รับเอา
เขาก็รับเอา เขาก็ได้
โอ้ ผู้ที่เขาเห็นเขาเจ้า ส่วนเฮาเนี่ยก็มีแต่หน้าที่
คนที่พาเกไปอ่ะ ของซั่นเขาที่พาเกไป
ว่าไปตลอดตลอด
โอ้ ตี 1 ตี 2 ก็มา พวกยืนอยู่แฟ
ดาดฟ้าเด้อ
เออ ถ่า
เอาลองเด้อพี่น้อง ช่วงมันนะเมื่อกี้นะ
เว้าถึงตอนนั้นแล้วจะตอน
อันนี้บ่คือกันนะ สถานที่ บ้านเฮานี่บ่คือกัน
บ่คือกัน
มันเป็น
ต้องทดลองเบิ่ง
ตอน
ทดลองก่อน เพราะว่าแต่ละสถานที่บ่คือกัน ทางกรุงเทพฯมันจะค่อนข้างจะแม่น เพราะหยัง จ้ะ เพราะว่าคนไหว้หลาย
จ้ะ
นะ เอาสำหรับพี่น้อง สวัสดีครับ
สมัยตอนนั้นนี่จ้ะ